สวัสดีจ้า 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 สาวจุ๋มชุมแพมาอีกแล้วนะจ้า วันนี้จะพามากินอย่างมาตี วันนี้จะพามากินแกงหน่อไม้ วันนี้จะพามาทานแกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็ตามด้วยของหวานมะม่วง ข้าวสวยร้อนๆ วันนี้มานั่งกินอยู่หลังบ้านนะจ๊ะ วันนี้มานั่งทานอยู่หลังบ้าน มีอย่างจะมากินอยู่หลังบ้านมาตีสะออนดอกไม้เจ้าของ เดี๋ยวหนูจะให้เบิ่งเด้อ แป๊บหนึ่งนะ หนูจะให้เบิ่ง แป๊บหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตกินแป๊บหนึ่ง ดอกกุหลาบหนูปลูกไว้มาหลายปีแล้ว มาจ้ะพี่น้อง มากินอันแกงหน่อไม้นำกันนี่ เฮ็ดหนูแซ่บๆ นี่ แกงหน่อไม้สดๆ หนูซื้อมาตั้งวานนี่จ้ะ แกงหน่อไม้ ได้หน่อไม้สี่หน่อ หน่อไม้สี่หน่อได้นี่ล่ะ สองถ้วยน้อยๆ กินกับข้าวเจ้า แซ่บ หม้อข้าวเจ้าที่ลงไปเด้ แบบนี้เลยจ้า แบบนี้เลย เอาข้าวผสมใส่แกงเลย อร่อยดี บรรยากาศดีขนาด วันนี้เป็นวันที่ 9 มิถุนายน 2020 นะจ๊ะ อันยังบ่ได้กลับไปเฮ็ดงานอยู่จ้ะ มาจากคำนี้ กินลูกโดดพร้อม ใส่ลูกโดดนำ กินนำกัน แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้ นั่งกินอยู่สวนหลังบ้าน คนเดียว ได้บรรยากาศขนาด แซ่บ คำนี้เลยจ้ะ ฟินเวอร์ เฮ็ดน้ำอุจุไหมจ๊ะ น้ำบ่หลายปานใด หนูใส่อันแกงหน่อไม้ ใส่ผักสมปิ ใส่ทุกอย่างเลย ใส่ผักชีลาว ใส่เห็ด ใส่ทุกอย่างเลยจ้ะ มาจากคำนี้พริกเผ็ดๆกินนำกัน นัว แซ่บคัก ตอนใหญ่ๆ ที่บ้านเฮาหน้านี่หน่อไม้มีบ่น้อจ้ะ อุ้ยยำถึงลูกโดด อร่อยมาก คำใหญ่ๆด้วยกันจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้าโอ้ยแมงวัน อ๋อ อร่อยจนพูดไม่ออก แซ่บเบิด เฮ็ดเองแซ่บเองกินเอง ย่องเจ้าของก็เป็น ทำเองอร่อยเองกินเอง ใช่ไหม โอ้แซ่บ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ หิวข้าวหมดมือมีบ่กินข้าว มีผู้ใดเป็นคุณหนูบ่จ้า เวลาหนูกินข้าวเจ้ากับอาหารลาวๆนะหนูสิเอาข้าวเจ้าเทใส่เลยเด้ ให้แกงหยังซะหรือข้าวเจ้าเทใส่ ข้าวเจ้าแปลว่าข้าวสวย สำหรับคนสวยกินข้าว ได้ยินเสียงกอแก๊ก <laughs> เดี๋ยวไปข้างหลัง อร่อยมาก มาจ้ะมา มาเด้อจ้าเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกันกินข้าวผู้เดียวได้มื้อนี้นะ ไม่เจ็บเฮ็ดเวียก ไม่ได้เจ็บทำงานอยู่ นั่งกินแกงเห็ดคนเดียว ลมพัดวีวีมีแฮง เห็ด เห็ดได้มาตัวหวานเนี่ย มาจะมากิน อร่อยอร่อย ก็อิ่มมาถ้วยละ โดนๆเทื่อกินแซ่บจ้ะ แพงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนานๆทีกิน อร่อย เกลี้ยงถ้วยเลยจ้ะ มาต่อกันด้วยมะม่วงบัดนี้ ล้างปากกันหน่อยสิ หวาน แซ่บหลายไม่แห้ง จักผ่ามืดมือเมื่อเช้านี้ เปรี้ยวหวาน เดี๋ยวมื้อหลังหนูสิมารีวิวอันเครื่องซักผ้าเด้อ แล้วเขาเจ้าอยู่เนี่ยซักผ้าจั่งใด เครื่องซักผ้าเขาเจ้าบ่คือบ้านเฮาเด้อ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก่อน แป๊บหนึ่ง เว้ย ลืม บ่ท้วงกันเนาะ สิให้เบิ่งดอกกุหลาบ ที่มากินข้าวข้างนอกนี่ก็ย้อนดอกกุหลาบเด้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง คำหนึ่งกัน แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นดอกกุหลาบสาวจุ๋มชุมแพบ่ สวยไหมคะ นี่แหละค่ะ ที่อันหนูมากินข้าวหลังบ้านก็ย้อนอันนี้เด้ ย้อนอยากอ้างดอกกุหลาบ ปลูกไว้เยอะเลย นี่เด้อค่ะ มีแฮงละ อร่อยมาก ส่ำนี้ละค่ะเด้อ มื้อนี้จุ๋มชุมแพขอลาไปก่อน มากินข้าวนอกบ้าน บ่แม่น เว้าผิดเว้าใหม่ มากินข้าวข้างบ้าน ในสวนกุหลาบ เพราะว่าอยากอวดดอกกุหลาบมาก <laughs> โอ๊ย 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 แต่ยังหัวเจ้าของมาผู้เดียว อยากอวดดอกกุหลาบจ้า ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ้า แล้วคลิปหน้าจะมาใหม่ มาแชร์อะไรดีๆ กินอาหารอร่อยๆ ให้กินให้ดูนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า